สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม Edwin นะครับเหมือนเดิมวันนี้แน่นอนเราเปิดกันคลิปกันอยู่บนรถเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางนะครับไปที่เอ่อ Intel นะครับเนื่องจากว่าพอดีว่าทาง Intel เนี่ยเราได้รับเชิญนะครับเราได้รับเชิญมาเป็นหนึ่งในสี่สตรีมเมอร์หรือครีเอเตอร์นะครับที่ทาง Intel ได้เลือกนะครับก็คือ
เหมือนวันพีซเหรอพี่แบบสี่จุดแล้วนั้นเองแบบ
ไม่ไม่น่าใช่ว่ะไอ้นี่น่าจะเป็นแบบว่าสี่คนที่แบบว่าว่างที่สุดในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะน่าจะประมาณนั้นนะครับเชิญเราถูกเราถูกเราเลยได้รับเชิญมานะครับก็ แน่นอนว่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก Intel ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแน่นอนว่า Intel เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกำลังหลักเลยนะครับที่ผลักดันวงการ ไอ ที มาอย่างตลอดหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็แน่นอนนะครับ Intel นี่ดังมากนะครับอยู่กันมาตั้งแต่สมัยผมยังแบบเด็กๆเลยด้วยซ้ำนะครับ Intel อย่างที่บอกว่าเป็นข่าวดีครับที่เราได้เป็นแขกรับเชิญในงานนี้แล้วก็แน่นอนว่าความพิเศษของงานนี้เนี่ยไม่ใช่การที่เราได้มาออกที่ Intel แต่ความพิเศษของงานนี้เนี่ยคือเขาจะทำเคส mod ให้กับสี่แขกรับเชิญที่ได้รับเชิญมาในงานนี้ด้วยนะครับมูลค่ารวมๆมา สองแสน บาท โคตรเฟี้ยว สองแสน บาทนะครับแล้วก็เป็นเคสที่จะมีแค่เฉพาะเราคือง่ายๆเหมือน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 เป็นเคสที่เราอ่ะ modify ได้เองคือเราเลือกเองว่าในเคสนั้นอยากให้มีอะไรไม่อยากให้มีอะไรและอยากให้เป็นสีอะไรและอยากให้เป็นโทนแบบไหนนะครับซึ่งผมค่อนข้างว้าวมากส่วนเคส mod ที่ผมกำลังจะได้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นประมาณไหนแต่ว่าเขามีถามแบบว่าสิ่งที่ผมชอบกับสิ่งที่ผมชอบไปแล้วผมอ่ะธีมของเคสเคส mod ที่ราคา สองแสน อันนี้ที่ทางทาง Intel จะทำให้เนี่ยผมเลือกไปเป็นมีโลโก้ doowhite มีรถ อาร์ สามสิบห้า นะครับแล้วก็สีขาวกับทองที่ผมเลือกนะครับผมเลือกรอบนี้ผมเลือกเฉดสีที่ต่างออกไปเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมเลือกเป็นขาวฟ้าหรือว่าขาวล้วนนะครับรอบนี้ผมเลือกเป็นขาวกับทองนะครับปนกันสองสีผมว่า ถ้ามันออกมาเป็นแบบที่ภาพในหัวผมคิดอะผมว่ามันต้องหรูหราและเท่มาก และผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่า อาร์ สามสิบห้า เนี่ยเขาจะเอาไปใส่อยู่ในเคสได้ไงอันนี้ที่ผมอยากรู้เลยนะครับเจ้าเนี่ยก็รอดูกันนะครับว่ามันจะออกเป็นยังไงนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับก็เดี๋ยวหลังจากเดินทางไปถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบครบถ้วนแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งสำคัญของ ไฮไลท์ของวันนี้เลยแน่นอนคือเคส สองแสน บาทที่ทาง Intel จะมอบให้เรานะครับให้ไปเลยนะผมใช้คำว่าให้ไปเลยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูกันครับ
Yeah. I've been just picking up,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  picking up pieces of you. Think about how can I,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  how can I keep it with you? How can I, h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 ow can I keep it with you?
ครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นว่าเรามาออกของ Intel เราก็ได้เจอนะครับพี่ๆในวงการถ้าผมได้เคสแล้วเนี่ยยังไงเดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตให้คุณผู้ชมดูอย่างแน่นอน โอ้มาถึงแล้วนะครับวันที่เรารอคอยทางผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Intel นะครับผมนะฮะทางผมเนี่ยก็ได้จับคู่กับพี่ที่ทำ mod คนหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็ถามเกี่ยวกับเหมือนกับว่าสิ่งที่ผมอยากจะได้หรือว่าสิ่งที่ผมต้องการนะครับแล้วก็สุดท้ายออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับผมแชลม นะครับเคสนี้ก็คือผมแผนที่ผมให้เขาไปเนี่ยคือผมบอกว่าผมอยากได้แบบมีรถ อาร์ สามสิบห้า แล้วก็สีเนี่ยผมอยากได้เป็นโทนเป็นความสำเร็จของผมที่ที่เราสร้างขึ้นในโลก FiveM นั่นคือแก๊ง doowhite นั่นเองนะครับผมเราเราเลยเอามาลงอยู่ในเคสอันนี้แล้วก็ mod ขึ้นมานะครับเป็นสีโทนสีที่ผมบอกผมไปคือเป็นโทนสีที่ผมบอกพี่เข้าไปคือเป็นสีขาวกับสีทองนะครับแล้วก็มีขอมีรถ อาร์ สามสิบห้า สักนิดนึงเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งทางพี่เขาก็จัดให้ผมจริงนะครับผมแน่นอนนี่มีรถ อาร์ สามสิบห้า ปั๊บคันหนึ่งเลยไง คุณผู้ชมอาจจะงงเฮ้ยโอ้โหรถ อาร์ สามสิบห้า มานี่ครับ มันไม่ได้อยู่ในเคสนะครับมันอยู่บนเหมือนเป็นลานจอดนี่ครับทรงเคสอย่างนี้แล้วก็ด้านหลังมีโลโก้ doowhite นะครับแล้วก็มีเขียนว่า Grand Theft Auto doowhite Gang อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่ายังคงเสน่ห์ความเป็น จี ที เอ ไว้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าตรงเคสนี่ก็เป็นชุดน้ำนะครับชุดน้ำทั้งหมดเลยแล้วก็นะครับส่วนด้านหน้าก็จะมีรูปผมนะครับมีรูปผมแล้วก็เขียนว่าอย่างที่บอกว่าเป็น Grand Theft Auto doowhite doowhite Gang อะไรเงี้ยก็เป็นหน้าผมหนึ่งอันทำมาให้สวยมากเจ๋งดีครับแนวมากแนวมากนะครับผมถือว่าเฟี้ยวเลยถือว่าตรงคอนเซ็ปต์ที่ผมอยากจะได้เลยแล้วก็ค่อนข้างแอบตกใจนิดนึงกับรถ อาร์ สามสิบห้า ก็ตอนที่พี่เอายกเคสมาถึงอ่ะผมยังเอ้ยพี่แล้วเคสมันรถ อาร์ สามสิบห้า อยู่ไหนอ่ะเขาควักขึ้นมา อ่ะนี่รถ อาร์ สามสิบห้า ผมช็อกเลยผมถามพี่แล้วรถ อาร์ สาม นี่มีเสียงด้วยเป็นไง เป็นไง นี่ สัญญาการขโมยเป็นไง เป็นไงล็อกรถด้วยเรียบร้อยเอเธอร์เอาไปเล่นเป็นไงนี่ปั๊บช้าบิวเรียบร้อยดูแลเอเธอร์เอาไปเล่นแล้วแหละไม่น่าได้ใช้แล้วอันนี้เอเธอร์น่าจะเอาไปแล้วโอเคแล้วแน่นอนครับว่าเคสนี้ที่บอกว่ามูลค่ารวมเนี่ยประมาณ สองแสน กว่า สองแสน บาทเลยด้วยซ้ำและแน่นอนครับว่าสิ่งที่คอมเครื่องนี้ขาดไม่ได้เลยนั่นคือแน่นอนว่าขุมพลังจาก Intel นั่นเองนะครับผม ไอ เก้า เจ็ดสิบสอง นะครับหนึ่งตัวนะครับเป็น ซี พี ยู ของเครื่องนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญต่อมานะครับผมแน่นอนครับผมเป็นของ Galax ครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับก็คือการ์ดจอของเครื่องเครื่องนี้นั่นเองนะครับเมนบอร์ดเป็นของ ASRock ครับผม แซด หกเก้าศูนย์ Steel Legend นะครับหนึ่งตัวเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดตัวโอ้โหแน่นอนว่าเป็นของสำคัญอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็คือเป็นตัว เอส เอส ดี ครับผมของ ดับเบิลยู ดี Black นะครับผมสองเทราไบต์แรมเนี่ยก็จะเป็นของ Thermaltake ครับแรม อาร์ จี บี นะครับเนี่ย ดี ดี อาร์ สี่ สี่พันหกร้อย นะครับผมเป็นแปดกิกสองตัวนะครับก็จะมีพวกเอ่อ power power ก็คือของ Thermaltake เช่นกันนะครับ พันสองร้อย วัตต์นะครับผมก็คือเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานเรื่องพวกแบบว่า power แรงๆ power อึดๆ power ทนทนยิงไฟดีๆเสถียรเสถียรไม่มีช็อตนะก็ต้องเป็น Thermaltake เลยนะครับผมอีกชิ้นก็คือเป็นพัดลมพัดลมก็เป็น อาร์ จี บี ของจาก Thermaltake เช่นกันครับผมแน่นอนว่าทาง Thermaltake เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับพวกพัดลมหรืออะไรหรือว่าพวกแบบว่ากล่องฟงกล่องไฟที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพมากๆก็คือ Thermaltake เลยชิ้นสุดท้ายค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับผมโอ้โหชิ้นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสีสันของเครื่องเครื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันคือชุดน้ำแบบจัดเต็มจากทาง Thermaltake นั่นเองนะครับผมนี่กล่องเบอร์นะครับผมจากทาง Thermaltake เลยคือเป็นชุดน้ำแบบเต็มระบบเลยนะครับที่เราเห็นกันอยู่ในเครื่องหน้าเครื่องตรงนี้นั่นเองนะครับนะฮะนี่ก็เป็น สเปคทั้งหมดนะครับผมที่อยู่ภายในเครื่องเครื่องนี้เลยนะครับ เจ้าตัว doowhite เครื่องนี้ที่ทาง Intel นะครับทำมาให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆดีใจมากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีบลง Windows เดี๋ยวเอามาใช้งงใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ Intel อีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆเจ้าเลยนะครับ ที่ร่วมกันทำให้มันเกิดเจ้าน้องdoowhiteเครื่องนี้ขึ้นมาได้นะครับขอบคุณมากๆจริงจากใจครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ